หนูเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับบ้านไปไปได้ด้วยเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างอะคะคุณพี่
ค่ะสินค้าที่ร้านพี่มีเยอะมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้พี่จะแนะนำคนที่ผลิตคิดค้นตัวจริงเนาะก็คือแนะนำเลยพี่เบียร์
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ พี่เบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือคนผลิตคิดค้นสินค้าต่างๆในร้านเลยแบรนด์ไคซิน
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
สวัสดีครับคุณหมวยครับ
เห็นพี่กระป๋องบอกว่าคุณพี่เชี่ยวชาญด้านการ เอ่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่กึ่งสำเร็จรูปมากๆเลยอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์พวกนี้ขึ้นมา
ก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คือครอบครัวเราเนี่ยทานเจมังสวิรัติกันมายาวนานนะครับหลายสิบปีเนาะแล้วเราก็ต้องเดินทางไปหลายพื้นที่
อ่า ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเกิดความไม่สะดวกในการที่เราจะหาอาหารเจทาน เพราะสมัยก่อนอาหารเจไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนี้
อืม
นะครับเราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนทานเจ อีกประการหนึ่งก็คือ ร้านอาหารเราเนี่ยมีลูกค้าที่เขาเข้ามาทาน แล้วเขาก็มีความติดใจในรสชาติอาหาร
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะเดินทางมาที่นี่ตลอดเวลาไม่ได้ ก็เลยมีการถามถึงเมนูอาหารที่สามารถเอากลับไปทำที่บ้านได้ไหมนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ อ่า อ๋อเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆเลยนะคะในด้านอาหารเจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเมนูผลิตภัณฑ์อันแรกที่คุณพี่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรอะคะ
เมนูแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มครับ
อ่า
น้ำพริกหนุ่มนะครับ ซึ่งเราอ่ะได้พัฒนาให้มันสามารถอยู่ได้เก็บได้นะครับแช่ตู้เย็นเก็บได้นานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สร้างคุณภาพเติมเข้าไปด้วยกันให้ผ่านมาตรฐาน
ค่ะ อ่า
อย
ว้าว
นะครับ อันนี้เป็นเมนูเดี๋ยวยกยกผลิตภัณฑ์ออกมาให้คุณหมวยได้ดู สูตรเราเป็นสูตรล้านนานะ แล้วก็มีการย่างเตาถ่านนะครับ
อ่า ว้าว
ตัวน้ำพริกหนุ่มนะฮะนี่เลยนะเพื่อเกิดความอำนวยความสะดวกในการพกพาไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าแช่ฟรีซเนี่ยเก็บได้ถึงหกเดือนเลย
หกเดือนเลยเหรอคะว้าว
ใช่ครับ ถ้าแช่เย็นก็จะได้สามเดือน
สามเดือนอืม
นะครับ เสน่ห์ของมันก็คือการย่างเตาถ่าน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีความหอมเหมือนกับทำสดใหม่ ทั้งๆที่ความจริงแช่เย็นมาหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
นี่น้ำพริกหนุ่ม
หอมจริงๆแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับ ซึ่งก็จะทานคู่กับตัวนี้เลยครับ ที่เป็นตัวแคบแคบหมู
อืม แคปกรอบ
ใช่ เพราะว่าตัวนี้เรา homemade ใช่ไหมครับ เราก็ทอดที่ร้านก็จะอายุแค่เดือนเดียว
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเราพัฒนาออกมาเป็นแคบกรอบ
ค่ะ
ซึ่งผ่าน อย.ผ่านฮาลาลนะมาตรฐาน
ว้าว
จี เอ็ม พี หมดละ อันนี้จะเก็บได้หนึ่งปี
อ่า หนึ่งปี
นะครับใช่ เตรียมพบกับรูปแบบผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยนะ
อืมเรียกได้ว่าไม่เหม็นหืนแน่นอน
อร่อย ไม่เป็นหืนครับไม่เป็นหืน
อืม
นอกจากนั้นจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เราก็ทำออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกอย่างที่ผมบอกเนาะว่า
ค่ะ
อย่างเราไปกินซุกี้กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีน้ำจิ้มนะซุกี้นะครับที่เป็นสูตรปิ้งย่างเกาหลี แล้วก็สูตรกวางตุ้ง
ว้าว
นะครับที่เราสามารถทานได้เลยเพราะว่าน้ำจิ้มทั่วไปมันจะไม่เจ มันก็จะมีกระเทียมมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเราก็จะเป็นสูตรเจเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวกคนที่มาสายอีสานนี่ชอบเลยครับปลาร้า
ค่ะ ค่ะ ว้าว ปลาร้า
ปรุงสุก นะครับ ใช่ ผมอะไม่สันทัดนะแต่ว่าอันนี้เป็นที่นิยมมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
มันสามารถเอาไปใส่พวกส้มตำได้อะไรได้ครับก็อร่อยทำมาจากพวกถั่วเหลืองถั่วเหลืองถั่วเขาเรียกถั่วเน่าอ่ะถั่วถั่วเหลืองหมักอะไรเงี้ยนะฮะส่วนคนภาคกลางอย่างผมเนี่ยจะชอบเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกกลุ่มน้ำพริก
ว้าว อ่าอ่าอ่า ค่ะ น้ำพริก
นะครับเราจะมีสองไซส์ครับก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับกับไซส์เล็ก
อ่าค่ะ
นะ เราทำออกมาก็จะมีมาตรฐาน อย.แล้วก็เขาเรียกว่า บรรจุภัณฑ์ก็ทำอย่างดีนะครับ
อ๋อซีลอย่างดีเลย
ใช่เก็บได้ถึงหกเดือนโดยไม่ต้องแช่เย็นครับผมมีหลากหลายรสชาติมากขายดีมากเลยก็จะเป็นพวกปลาร้าสับ
หกเดือน ปลาร้าสับ
นะปลาร้ามาอีกแล้วปลาร้าอีกแล้วก็เป็นพวกน้ำพริกมะขามที่หาทานยากเราจะมีแมงดาเจ
ปลาร้า อ่า
มีตาแดงนะครับมีนรกนะฮะมีพวกเผาผัดเผาผัดต้มยำพวกนี้ก็จะเป็น
ว้า โห
สูตรน้ำพริกที่ที่แบบอารมณ์คลุกข้าวได้เลยจิ้มผักดิบทานได้เลยครับผม
อืมหืมอืมหืม อืมครบเครื่องมากๆเลยค่ะ
ครับ
ซีซัส
ครับนอกจากกลุ่มน้ำพริกเนี่ยเราจะมีพวกกลุ่มก๋วยเตี๋ยวมีการเริ่มส่งออกไปที่ฮ่องกงไปที่ไต้หวันนะครับแล้วก็ไปพวกกลุ่ม
โอ้โห
ยู เอ อี ครับก็จะเป็นการพยายามชูความเป็นไทย
ค่ะ
นะก็คือเอาความเป็นรสชาติแบบไทยๆนะอย่างเช่นผัดไทยผัดขี้เมาแต่ว่าเจาะไปในกลุ่มที่เป็นวีแกนโดยเฉพาะ นะเพราะว่าตอนนี้เทรนด์วีแกนมามากมาแรงมากมาแรงมากโดยเฉพาะยุโรปอเมริกานี่เขาตื่นตัวมากเลยเราก็เลยชูความเป็นไทยนะแล้วก็เอาความเป็นอาหารไทยเนี่ยส่งออกไปแต่เป็นวีแกนก็จะมีนะฮะก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟจับยวนนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นเตี๋ยวต้มยำเส้นหมี่ราดหน้า
ว้าว มา โอ้ย ค่ะ อ่าฮะ อุ้ย
พร้อมปรุงนะ
บะหมี่ผัดขี้เมา
ใช่พร้อมปรุงมีน้ำซอสอยู่ข้างในเรียบร้อยคือแค่แบบว่าลงได้เลยแล้วก็เติมผักเติมอะไรนิดหน่อย
โอ้ย
นะหรือเติมพวกเนื้อ plant-based อะไรเงี้ยก็ได้เลย
ชื่นชมคุณพี่มากๆเลยค่ะ นอกจากแบบขายผลิตภัณฑ์แล้วยังแบบช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอีกด้วยนะส่งออกนอกด้วยอ่ะ
ครับ ครับก็อยากให้ให้คนต่างประเทศเขาได้ชื่นชมในในความเป็นอาหารไทยเนาะครับที่เราก็
อืมทานเล่น
ก็ก็มีทั้งแบบทานเล่นแล้วก็มีทั้งแบบพร้อมปรุงเหมือนกันนะฮะ
ว้าว สแน็ค
จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เรามีขายที่ Golden Place ด้วยนะครับอันนี้เรียกว่าข้าวแรมฟืน
ว้าว อ๋อ
ก็จะเป็นอาหารของทางเหนือมาเหมือนกันครับ
ข้าวแรมฟืน
แต่เสน่ห์ของเราเนี่ยเราทำจากถั่วชิกพีเขาเรียกว่าถั่วลูกไก่ซึ่งเป็นราชาถั่วเป็นถั่วที่มีประโยชน์มากนะครับเป็นถั่วที่มีประโยชน์มากพวก
อ๋อ
ยู เอ อี เนี่ยอินเดียเนี่ยเขากินกันมา เจ็ดพัน กว่าปี
เจ็ดพันกว่าปีเลยเหรอคะ
ใช่เพราะมันเป็นถั่วที่มีประโยชน์มากนะครับเราก็มาประยุกต์ให้มันกลายเป็นข้าวเกรียบเพื่อให้มันเกิดเขาเรียกว่าผลดีต่อสุขภาพทานเล่นแต่ว่าไม่อ้วน
อ๋อ ไม่อ้วน
เพราะว่าตัวนี้มันจะมีโปรตีนสูงนะครับ คอเลสเตอรอลต่ำ
อ่าค่ะ
นะครับไขมันต่ำแคบหมูเราตรงนี้ที่คุณหมวยทานเนี่ยตัวนี้ก็ น้ำตาลศูนย์
ศูนย์เลยเหรอคะ
คอเลสเตอรอลศูนย์
อ๋อ
แต่โปรตีนสูงมาก
อ่าฮะ
อ่าโปรตีนสูงมากต่อสามสิบกรัมนี่โปรตีน สิบหกกรัมเลย
โอ้โห
ครับสิบหกกรัมเลยนะฮะ
สุดยอด
นอกจากนั้นก็จะเป็นของทานเล่นเกี่ยวกับพวกที่สาวๆชอบครับพวกนี้ คือเห็ดเข็มทอง
อ่าค่ะ
อบกรอบจริงๆจริงๆมันทอดนะแต่ว่า มันจะจะเห็นว่าไม่ไม่ไม่เห็นถึงน้ำมันเลยใช่
ไม่มีมัน น้ำมันใช่
เรามีสี่รสชาติด้วยกันนะครับล่าสุดจะเป็นห้ารสชาติจะเป็นพริกหอม
พริกหอม
จะมีพวกบาร์บีคิวรส original จะได้ความหวานของเห็ดเข็มทอง
อ่า
ครับกินเพลินอ่ะอันนี้กินเพลินส่วนใหญ่ลูกค้าคือแบบว่าซื้อทีห้าห่อสิบห่อ
ว้าว
ครับ
หนูจะต้องไม่แพ้ลูกค้าของคุณพี่เบียร์แหละต้องซื้อยี่สิบห่อ
ครับ ครับ ตัวส่งออกอีกตัวหนึ่งที่กำลังเริ่มทำก็จะเป็นตัวพวกชุดกระเพรากระเพราสำเร็จรูปกับชุดต้มยำสำเร็จรูปอ่า
อ่า
อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ ไม่สามารถหาใบกระเพราหาข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้เนี่ย
ค่ะ
เรามีอบแห้งเป็นชิ้นๆอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว กะทิผงทุกคนแค่เตรียมสมมติเห็ดต้มยำใช่ไหมก็เตรียมเห็ดอย่างเดียวกับน้ำข้างในมีน้ำพริกเผา
ค่ะ อันนี้ แค่เตรียมวัตถุดิบว่าจะใส่อะไร
ใช่
อันนี้ก็คือใส่แล้วก็ใส่น้ำไปก็สามารถเป็นต้มยำได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ในนี้จะมีน้ำพริกเผาสำเร็จรูปมีกะทิผงสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
นะกลายเป็นต้มยำน้ำข้นไงแล้วก็มีพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมเลย
อืม น่ากินมาก
รสชาติปรุงเสร็จแล้วนะคือความเปรี้ยวความเผ็ด มีอยู่แล้ว
ๆแล้วอันเนี้ยค่ะ
อันนี้กะเพราเหมือนกันก็เตรียมแค่สมมติ plant-based หรือว่าเห็ด ผัดได้เลยครับข้างในจะมีเครื่องพริกปรุงเรียบร้อยพร้อมใบกะเพราอบแห้ง
ว้าว
อันนี้เราเราผลักดันเรื่องการส่งออกอยู่
แล้ว
เพื่อชูความเป็นอาหารไทยเช่นกันครับ
ความเป็นไทยจริงๆค่ะและก็ยังเจอีกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับวีแกนทานได้เจทานได้ครับ
อือหือ
ส่วนตัวล่าสุดที่เพิ่งออกในช่วงเทศกาลเจที่ผ่านมาแล้วก็เพื่อออกมาต้นปีก็จะเป็นอันนี้เลยครับถาดสุดท้ายนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่า
อ่า
ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงที่เราพัฒนามาให้มันสามารถไม่ต้องแช่เย็น
ค่ะ
นะครับคือวางไว้เลยอย่างเงี้ยได้เป็นปีเลยผ่านอย.
เป็นปีเลย
มาตรฐานทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ สามารถที่จะ มีแพ็กเกจแบบหนึ่งร้อยกรัมนะก็คือทำแบบพอหม้อ
ค่ะ
อ่าหรือว่าห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลหรือว่าหนึ่งกิโลนะครับก็สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจได้โดยเรามีมากถึงเจ็ดชนิด ชูความเป็นไทยหมดเลยแกงเผ็ดแกงเขียวหวานแกงส้มแกงไตปลานะครับแกงกะหรี่นะแล้วก็ที่เอามาทำข้าวแกงกะหรี่เมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็มีตัวมัสมั่น
อ่าอ่าอ่าค่ะ
นะแล้วก็ มีตัวอีกตัวหนึ่งพะแนงอ่าตัวนี้พะแนง
อุ้ยหนูชอบทานมากๆเลยค่ะ
พะแนงนะครับมีหมดเลยครับเจ็ดตัวครับ
อันนี้คือส่งออกนอกเหมือนกันเหรอ
อันนี้เราเรากำลังผ่านมาตรฐานของ อี ยู ครับส่งไปที่ยุโรป
มีแกงส้มด้วย
ครับก็ ก็เพื่อไปในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เป็นวีแกนเพราะว่าตอนนี้ยุโรปเนี่ยให้ความสำคัญกับวีแกนมากๆครับกับอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะออกมาแล้วถูกใจมากก็คือตัวถ้วยร้อน
ว้าว ค่ะ ถ้วยร้อน
ใช่ถ้วยร้อนนี่เลยครับความจริงมีสี่รสชาตินะแต่ว่าดีตัวเกาหลีสไปซี่หมด
โอ้ยแปลว่าขายดีมาก
ใช่ก็ออกมาก็ก็หมดเลย
ๆรสต้มยำกุ้งน้ำ
ครับ ใช่มีอยู่สี่รสครับมีรสหม่าล่าอันนี้ก็ชูความเป็นจีนนิดนึงแล้วก็มีเกาหลีสไปซี่นะครับก็ความเป็นเกาหลีนะครับแล้วก็มีของคนไทยก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
กับรสเห็ดหอม
โอ้โฮ
ครับ
แล้วในการคิดแต่ละอย่างอะค่ะ คุณพี่แบบใช้เวลาในการคิดค้นปรับปรุงนานไหมคะ?
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างโรงงานระหว่างเราในฐานะผู้มีประสบการณ์ในการกินแล้วก็รู้ว่าจุดเขาเรียกว่าจุดเจ็บอะ
ค่ะ ค่ะ
pain point ของคนทานเจเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราก็พยายามจะมาตอบโจทย์ลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขาทานเจหรือเขาฝึกทานเจแล้วไม่รู้สึกว่ามันลำบาก
อา อาๆ ๆ ๆ อา อา
ผมทานสมัยเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
หายากมาก
ยาก
หาอาหารเจทานยากมากเซเว่นไม่มีนะ
อะฮะค่ะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มันมีความแพร่หลายมากขึ้นแต่ว่าเราก็พยายามให้เกิดความอร่อยแล้วก็ไม่จำเจ
อืม อืม
เราก็เลยทำสินค้าที่มันตอบโจทย์นะทุกคนให้รู้สึกการทานเจการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ที่ง่ายแต่ว่าถ้าคนที่ไม่สะดวกก็สามารถที่จะเข้าไปที่อย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Shopee นะครับใช่ก็เข้าไป
Shopee
search ร้านไคซินไช่นะครับหรือว่าไคซินนะครับ
อา ค่ะ
ก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้นะครับหรือว่าจากทางเพจของเราก็ได้
เพจเป็นชื่ออะไรคะ?
นะครับ ก็เพจไคซินเลยครับพิมพ์คำว่าไคซินก็จะเจอเพจเลยเสื้อสีเขียวๆโลโก้เขียวๆนี้เลยครับแล้วก็รวมถึง ไลน์ แอดครับแอดนำหน้าแอดไคซินนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้
อา ค่ะ ว้าว
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับร้านเจต่างๆทั่วประเทศที่ตอนนี้กำลังเริ่มรับสินค้าแบรนด์ไคซินของเราเนี่ยไปวางตามร้านอาหารทั่วไป
โอ้โฮ
ครับ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆ
ครับครับ
ที่ไหนก็คือจะเจอร้านไคซินไช่
ครับ
เป็นผู้บุกเบิกด้านอาหารเจที่อร่อยที่สุด ไม่ว่าจะแปรรูปหรือว่ามาทานที่ร้านที่ปรุงสดใหม่ ๆ นะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ อยากให้ทุก ๆ คนนะคะได้มาทานอาหารเจที่อร่อย แล้วก็ได้บุญอิ่มท้องมาก ๆ ค่ะ
จริงๆ search ใน Google เนี่ยจะเจอเพราะว่าร้านเราเปิดมาแปดปีอย่างที่ผมบอกก็ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งนะครับส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มากินอิ่มช้อปปิ้งกลับบ้านนะหรือถ้าไม่สะดวกมานะกลัวโควิดกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่
ค่ะ อา ค่ะ
ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอดไคซินไช่นะหรือ ไลน์ แอดไคซินนะครับได้ทั้งคู่เลยแล้วก็สั่งกลับบ้านได้นะซื้อเขาเรียกว่าอะไรออนไลน์อ่ะส่งส่งถึงที่ได้
ค่ะ ออนไลน์ ค่ะ
นะครับ